คุณตื่นค่ะตื่น คุณเป็นอะไรไหมคะ คุณคะ เสร็จแล้วเราก็จะเช็คนะคะ 10 วินาทีนะว่ามีการหายใจหรือไม่นะคะ เราจะไม่จับชีพจรเนาะ เพราะว่าจับชีพจรนะคะ อาจจะไม่รู้ เราสังเกตนะคะว่า คนป่วยเนี่ยค่ะหมดสตินะ ให้โทร 1669 ค่ะ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็กดนะคะ 1669 ค่ะ แล้วก็เปิดลำโพงเอาไว้นะคะ หรือว่าถ้ามีคนอยู่เราก็ชี้เลยค่ะ พี่เสื้อแดงคะช่วยโทร 1669 ให้หน่อยค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อผู้ป่วยไม่หายใจเนี่ยเราทำการ CPR ค่ะ การกดนะคะก็จะลึกประมาณ 5 เซนค่ะ เราจะไม่กดไปฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะคะ เราเนี่ยจะกดอยู่ตรงกลางค่ะทำมือในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 200 ครั้งค่ะ เป็นจังหวะนะคะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 1 12 ทำในลักษณะนี้นะคะ 200 ครั้ง แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสลับคนใหม่นะคะ ถ้าไม่มีคนเปลี่ยนเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เลือดนะคะ ไปเลี้ยงที่สมองแล้วก็อวัยวะในร่างกายค่ะ เป็นการรักษาสภาพนะคะ แต่เราเนี่ยก็จะต้องใช้เครื่อง AED ค่ะ ในการฟื้นคืนชีพสำหรับคนที่จมน้ำเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการเป่าปากค่ะ โดยเราเนี่ยจะปั๊มหัวใจทั้งหมด 30 ครั้งนะคะ พอปั๊มหัวใจครบ 30 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะกดหน้าผากนะคะ บีบจมูก แล้วก็เชยคางค่ะ เป่า 2 ครั้งนะคะ แล้วก็มาปั๊มหัวใจต่อนะคะ อีก 30 ครั้งค่ะทำแบบนี้นะคะ ไปจน 5 รอบค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถึงให้คนมาเปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นวิธีในเบื้องต้นนะคะ เท่านั้นนะ แต่ว่าวิธีที่ทำให้เขารอดชีวิตค่ะ เราต้องเอาเครื่อง AED มาให้ถึงเร็วที่สุดค่ะ